ของลูกค้าที่น่าสนใจ1เครื่อง แล้วเครื่องเนี่ยก็คือสเปคไม่ธรรมดา เอ้ยหรือว่าธรรมดา ไม่ธรรมดาดิ เพราะว่าก็ค่อนข้างแรงแล้วก็จัดไปราคา 62,000โอ้โหเอาเรื่องนะ ลูกค้า fix มาเลยนะบอร์ดเนี่ยว่าต้องเป็นอันนี้ คือลูกค้าอยากได้หน้าตาประมาณนี้เรียบๆแรมก็คือเป็น DDR5 แรมตัวนี้เป็น Corsair นี่กล่องแบบธรรมดาเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เห็นอย่างเงี้ยมันตัวใหญ่นะ พาทุกคนไปดูขั้นตอนการประกอบสักนิดหนึ่งโอ้โห สวยงาม สวัสดีทุกคนครับวันนี้เราพาทุกคนมาประกอบคอมลูกค้าที่น่าสนใจ1เครื่องนี่ที่ใส่อยู่ในเคสนี้ Protector Max ไข่ เอาไปดิ แล้วเครื่องเนี่ยก็คือสเปคไม่ธรรมดาเอ้ยหรือว่าธรรมดาไม่ธรรมดาดิเพราะว่าก็ค่อนข้างแรงแล้วก็เอ้าแล้วทำไมเคสมันถูกเปิดหัวเปิดหน้าไปเฮียอ๋อก็คือเขาเปิดเคสแล้วอาจจะไม่เห็นเคส Mecha หน้าตาแบบนี้สักเท่าไหร่เพราะว่าอันนี้เรายกออกเพื่อรอใส่ชุดน้ำแล้วก็ถอดฝาออกทั้งหมดนะครับก็จะเป็นเคสโล่งๆแบบนี้เคสตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งในเคสที่ลูกค้าเลือกในเคสที่เป็นทรงหุ่นยนต์นะเพราะว่ามันคือเคสทรงหุ่นยนต์ที่สวยมากๆแล้วก็ราคาแบบไม่ได้สูงมากอยู่ใน rate ไม่เกิน 3,000 เดี๋ยวมาดูว่าเครื่องนี้คือเครื่องนี้ลูกค้าจัดไปราคา 62,000โอ้โหเอาเรื่องนะแต่ว่าสเปคก็เอาเรื่องเหมือนกันเดี๋ยวมาดูสเปคก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาดูสเปคก่อนว่า 62,000 เครื่องนี้มีอะไรสเปคไม่ธรรมดาราคาก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนี่คือ Intel Core i7 Gen 13 13 700F ครับอันเนี้ยไม่ต้องถึง i9 นะครับตัวเนี้ยแรงชน i9 Gen 12 ได้เลยนะ แต่ตัวนี้เป็น i7 Gen 13 13 700F นะครับมาต่อกันที่อะไรเมื่อกี้ CPU ใช่ปะ CPU ไปแล้วลูกค้า fix มาเลยนะบอร์ดเนี่ยว่าต้องเป็นอันนี้คือลูกค้าอยากได้หน้าตาประมาณนี้เรียบๆนะครับเป็นตัว ASUS TUF เป็นตัว TUF Gaming ก็คือเป็นตัว B760M นะครับเป็นตัว ASUS B760M นะครับ Gaming TUF นะครับตัวนี้ก็เป็นบอร์ด B มันเป็นตัว Gaming TUF ของ ASUS ก็คือ ASUS เนี่ยมันจะทำมีตัว TUF มีตัว ROG ก็คือตัว TUF เป็นตัว Gaming ก่อนที่จะเป็น TUF คือตัว Prime ไง ASUS Prime ASUS Prime เนี่ยยังไม่ได้ใช้ว่าเป็น Gaming Gaming Prime ไม่มีก็จะมี Gaming TUF แล้วก็ ROG Gaming ตัวนี้ก็จะมีตัว Aura Sync ช่องรองรับ ARGB เกือบทุกตัวอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ตัว Prime แล้วอันนี้ก็เป็นตัว motherboard ที่ใช้ในเครื่องนี้แล้วบอร์ดตัวนี้เป็นบอร์ด DDR5 ราคามันก็เลยสูงหน่อยงั้นแรมก็คือเป็น DDR5 แรมตัวนี้เป็น Corsair นี่กล่องแบบธรรมดาเลยนะก็คือไม่เอาไฟนะครับไม่เอาไฟก็คือเป็นตัว Corsair Vengeance นะครับ DDR5 bus 5,232 กิกดูที่16คูณ2นะครับเป็นรวมกันเป็น32กิกคือหน้าตาธรรมดาเลยก็ตาม Vengeance เขาอะนะก็นี่ ธรรมดา เรียบๆ รู้ไหม Corsair คืออะไร Corsair เนี่ยเห็นไหมเห็นสัญลักษณ์ไหม Corsair
เรือใบ
เรือโจรสลัดมันคือโจรสลัด
ฉันต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้
มันคือเรือมันคือสัญลักษณ์เรือใบแหละแต่ว่าก็คือมันคือโจรสลัดเรือใบของเรือโจรสลัด มีบอร์ดมีแรมมี CPU แล้ว M.2 นี่ก็ไม่ได้พิเศษอะไรก็เป็นตัว 512 GB NVMe Elite Speed 3005 จาก Hirsemi นะครับแล้วก็ Hard Disk อีก1 TB Western Blue นะครับชุดน้ำปิด 2 ตอน Semi Coolman 240 มม นะครับอันนี้ก็ใส่เดี๋ยวสวยรับรองว่าสวยเลยอันนี้ใส่ตัวนี้มันจะดูเต็มดูแน่นดูเปี้ยแล้วก็การ์ดจอนี่ ASUS Dual เป็น 4070 12 GB GDDR6X นะครับ OC Edition ASUS นะครับซึ่งตัวนี้เห็นอย่างเงี้ยมันตัวใหญ่นะใหญ่กว่า3พัดลมบางตัวอีกนะครับตัวนี้เป็นตัว Dual Fan แต่ว่าเป็น Dual Fan ที่ไซส์ใหญ่ซึ่งถ้าไปเทียบกับแบรนด์ทั่วไปอ่ะที่เป็น2พัดลมในรุ่นเดียวกันอ่ะตัวเนี้ยใหญ่สุดแล้ว แล้วก็ power ใช้เป็น 750 วัตต์ 80 พัท Thermaltake TR2 นะครับหมดแล้วแล้วก็เคสตัวนี้เลยนะครับของทั้งหมดก็มีตามนี้นะครับ 62,290 เดี๋ยวพาทุกคนไปดูขั้นตอนการประกอบสักนิดหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนหลังจากประกอบเสร็จว่าเครื่องนี้จะออกมาสวยจัดเต็มขนาดไหนไปดูเลยไป เสร็จเรียบร้อยนะฮะเครื่องนี้ของเรากับ Case Protector Mecha โอ้โห สวยงามนะครับเดี๋ยวมาดูว่ามันมีอะไรบ้างเครื่องนี้สวยมากเครื่องนี้ก็คือปกติ Protector Mecha เนี่ยเขาจะเปลี่ยนไฟที่ตัวเคสใช่ป่ะฮะแต่เครื่องนี้คือสำหรับตัวไฟทั้งเคสก็คือจะลงต่อไว้ที่ตัว motherboard แล้วนี่ฮะสามารถปรับไฟผ่านบอร์ดที่เป็นตัวโปรแกรม Aura Sync ของตัวบอร์ด ASUS ได้เลยนะครับเดี๋ยวมาทวนกันอีกสักรอบว่าเครื่องนี้ในงบ 60,000 กว่าบาทเครื่องนี้มันได้อะไรไปบ้างนะครับเริ่มจาก CPU นะฮะ CPU เครื่องนี้ก็คือเป็น Intel Core i7 Gen 13 CPU เป็น i7 13700F นะครับ นี่ตัวนี้ ซึ่ง sink เดิมเขายังอยู่ในกล่องอยู่เลยนะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ เพราะตัวนี้ระบายความร้อนเป็นตัวชุดน้ำปิด 2 ตอนจากซื้อมิ Coolman ตรงนี้สวยมาก แล้วก็ไฟของชุดน้ำทั้งหมดอ่ะก็คือลิงก์กับเคสแล้วก็ลงบอร์ดทั้งหมดอย่างที่บอกไปเลยนะครับมีแรมตัวนี้ก็เป็น Corsair Vengeance RGB DDR5 นะเป็นตัว DDR5 bus 5,200 Dual Channel 16x2 32 กิกมีบอร์ดนี่ก็เป็น ไม่ธรรมดานะครับ ตัว ASUS Gaming TUF นะครับเป็น B760M Plus DDR5 นะครับแล้วก็การ์ดจอกับบอร์ดเนี่ยก็คือยี่ห้อเดียวกันเป็นการ์ดจอเนี่ยก็คือเข้ากันเลย ตัวนี้ก็เป็น ASUS Dual นะฮะซึ่งมันจะแบบว่าเรียบๆแบบไม่ได้หวือหวาไม่ได้แบบเป็นแบบ gaming จ๋ามันสวยแบบว่าเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะตัว ASUS Dual ของตัว 4000 ซีรีส์ที่ทำออกมาเนี่ย 4070 เป็นตัว 12 GB GDDR6X อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่ามันคือการ์ดจอ 4070 ที่เป็น 2 พัดลมที่คิดว่าน่าจะใหญ่ที่สุดแล้ว แล้วก็สำหรับ Storage นะครับที่ใช้เป็นตัว M.2 อันนี้ก็คือบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าอันนี้เป็น512 GB NVMe Read Speed 3,500 จาก Hitremi ซึ่งตัวเนี้ยเราใช้เป็นมาตรฐานกับทุกเครื่องเลยนะ ไม่ใช่เครื่องสูงแบบนี้นะ เราพยายามจะหาตัว read speed ที่สูงในราคาที่ไม่ได้สูงมากให้ลูกค้า จะพยายามหา read speed สูงๆที่อ่านเขียนสูงๆ แล้วก็เป็นประกันศูนย์ไทยทุกชิ้นนะครับ Power ตัวนี้เป็นตัว Thermaltake นะครับ 750 วัตต์ 80 พัทไว้นะฮะ เป็นตัว TR2 Series นะครับจาก Thermaltake แล้วก็มี Hard Disk 1 TB ตัวนี้ก็จะใช้เป็นWestern Blue หรือ WD Blue นั่นเองนะฮะ อยู่ตรงนี้ใส่ไว้ด้านหน้า เพราะว่าด้านหลังเครื่องเขาไม่มีที่ใส่อะไรแล้ว ด้านหลังเครื่องของ Case Protector Mecha เนี่ยไม่มีที่เก็บอะไรเลยนะ คือด้านหลังเครื่องก็จะเป็นสายที่แบบรวมมัดกันไว้ก็เต็มแล้วอะ่ะ เพราะว่ามันไม่มีที่เก็บสายสำหรับเคสแบบนี้นะฮะ ตัวเคสก็เป็น Protector Mecha ที่ไม่เหมือนเคสอื่นก็คือมันจะเป็นทรงหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็ฝาข้างเขาเนี่ยจะเป็นกระจกพร้อมมีคาดฝาแบบนี้แล้วก็มีไฟเส้น RGB เป็น ARGB ที่ลิงก์กันได้แบบนี้นะครับทั้งเคสทั้งพัดลมถ้าปกติถ้าเป็นบอร์ด H บอร์ดอื่นๆที่ไม่มีที่ไม่สามารถลิงก์ลงบอร์ดได้ ตัวเนี้ยมันก็ยังสามารถปรับผ่านตัวมันเองได้เหมือนกันนะก็คือปรับผ่านที่ปุ่มตรงเนี้ย ชุดน้ำนะฮะเป็นชุดน้ำ Tsunami Coolman นะครับเป็นชุดน้ำปิด 2 ตอนนะครับซึ่งเป็นตัว ARGB นี่จะสังเกตดูว่าเขาจะรองรับทุกฟังก์ชันของบอร์ดเลยนะครับซึ่งแต่ละบอร์ดเนี่ยเขาก็จะใช้ชื่อโปรแกรมหรือว่าการใช้งานที่ต่างกันนะก็คือบางตัวอาจจะไม่รองรับชุดน้ำยี่ห้อหนึ่งอาจจะไม่รองรับตัวนี้ชุดน้ำยี่ห้อหนึ่งอาจจะรองรับแค่ตัวนี้อย่างเงี้ยก็มีนะครับแต่อันเนี้ยคือเขาทำมารองรับทุกฟังก์ชันเลยใช้ได้กับบอร์ดทุกยี่ห้อที่รองรับ ARGB รุ่นที่รองรับ ARGB อันนี้เครื่องนี้ 60,000 60,000 เท่านี้ภาพนี่โอ้โห เป็นไงฮะใครอยากจัดตามนี้ก็ทักมาได้นะแค่นี้แหละฮะก็ฝากไว้ด้วยกันสำหรับใครที่สนใจคอมพิวเตอร์ประกอบคอมพิวเตอร์นะฮะงบประมาณเท่าไหร่ใช้งานอะไรนะครับหลายคนนะมั่นใจเลยว่าหลายคนเนี่ยไม่รู้หรอกว่าจะจัดสเปคอะไรไม่รู้เรื่องคอมร้อยละแบบ 80-90% เลยก็คือที่จะซื้อคอมสักเครื่องนึงเนี่ยคือไม่มีความรู้ด้านนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็คือสามารถปรึกษาได้สอบถามได้หมดนะครับแจ้งความต้องการมาได้เลยหรือว่าถ้าใครแบบที่มีสเปคในใจอยู่แล้วนะครับก็แจ้งมาได้ลองคุยลองเช็คราคาก่อนได้นะครับผมวันนี้ลากันไปก่อนฝากกดติดตาม Bonmecom2 ทุกช่องทางด้วยนะครับผมสวัสดีครับ